สามวิธีเก็บ Data ที่ทำให้ลูกค้าของคุณประทับใจนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกถึง สาม วิธีที่เราจะสามารถเก็บ Data ของลูกค้าเราได้นะครับใครที่ซื้อของเราแล้วนะครับ ใครที่มาเป็นสมัครตัวแทนกับเรานะครับใครที่มาใช้บริการของเราเนี่ยเราอย่าลืมเก็บ Data ด้วยนะครับ ไม่ว่าเราเขาจะซื้อออฟไลน์หรือออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับยังไงเราก็ต้องเก็บข้อมูลในโลกของออนไลน์ไว้ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูตรงนี้กันก่อน เราเก็บข้อมูลเพื่ออะไร เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รู้จักลูกค้าของเรามากขึ้นนะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำ marketing ไปได้ตรงกลุ่มเห็นไหมเราเริ่มจากการเก็บข้อมูลก่อน พอเราเริ่มเก็บข้อมูลเนี่ยเราก็จะได้แบ่งกลุ่มคนแบ่งลูกค้าออกเป็นกลุ่มต่างๆ ได้ถูกนะครับแล้วก็เสิร์ฟคอนเทนต์ให้ตรงกลุ่มกับคนเหล่านั้นนะครับลูกค้ากลุ่มนี้อยากได้โปรโมชั่นแนวนี้แล้วก็จัดให้ส่งคอนเทนต์ไปให้คนกลุ่มนี้ได้ หรือว่าลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งครับต้องการการสินค้าหรือว่าบริการอีกแบบหนึ่งอีกระดับหนึ่งเราก็จะได้ส่งคอนเทนต์เนี่ยให้ตรงกลุ่มกับเขาไงนะครับเป็นการรู้จักลูกค้าของเรานี่คือการเริ่มต้นมาจากการเก็บข้อมูล การที่เราต้องมีข้อมูลตั้งต้นก่อนนะครับโอเค สมมติว่าลูกค้านะครับเรามีลูกค้าอยู่แล้ว ลูกค้าเนี่ยทำการสั่งซื้อสินค้าของเราหรือว่าบริการของเราหรือสมัครตัวแทนของเราเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับแต่ว่าเมื่อเขาสมัครเสร็จแล้วเนี่ยยังไงยังไงเราก็ต้องเก็บข้อมูลในฝั่งของออนไลน์ไว้ด้วย จะต้องเอาข้อมูลเนี่ยย้ายขึ้นมาฝั่งในในฝั่งออนไลน์นะและวิธีการที่จะเก็บข้อมูลในฝั่งของออนไลน์เนี่ยในคลิปนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ สาม วิธีนะอ่ะวิธีแรกก็คือการพาเขานะเข้าไปหน้าเว็บไซต์หนึ่งนะอ่ะพาเขาไปหน้าเว็บไซต์ หน้าเว็บไซต์นะครับคือเราจะต้องมีเว็บไซต์ก่อนนะจะเป็น sales page หรือเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะเราจะต้องทำหน้าหนึ่งขึ้นมาเป็นหน้า thank you page อ่าเคยได้ยินไหมฮะคำว่าหน้า thank you อ่าเราอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่าพอเวลาลูกค้าซื้อสินค้าเสร็จแล้วแล้วอย่าลืมให้เขาเข้าไปหน้า thank you page สิอันนี้แหละครับคือหน้านี้แหละครับแล้วเราแล้วเราเนี่ยต้องการให้ลูกค้าเข้าไปในหน้านี้ทำไมนะครับถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เข้ามาในหน้านี้แล้วเนี่ยระบบมันจะสามารถ tracking ได้ว่าอ๋อคนนี้เขาเป็นลูกค้าเราแล้วนะเขาซื้อของของเราแล้วนะเพื่อที่เราเนี่ยจะเอาไปทำการตลาดออนไลน์ต่อนะครับในฝั่งของ Facebook ก็ได้ในฝั่งของ Google ก็ได้นะครับสิ่งนี้เรียกว่าการนับใช้ Pixel ในการ tracking ข้อมูลอ่านะครับตัวนี้จะใช้ร่วมกับตัว Pixel นะ Facebook Pixel ในการที่จะติดตามนะติดตามคนกลุ่มนี้ในโลกออนไลน์ว่าเขาเนี่ยไปมีพฤติกรรมยังไงเขาเป็นคนชอบอะไรนะตัวนี้ระบบจะเก็บข้อมูลได้อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามีคนจ่ายเงินแล้วโอนเงินแล้ว อย่าลืมส่งลิงก์หน้านี้ให้เขากดเข้าไปให้หน่อย เมื่อเขากดเข้ามานะครับระบบก็จะบันทึกบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะแต่ว่าในเว็บไซต์ของเราอย่าลืมติดข้อมูลอ่าติด Facebook Pixel ด้วยนะครับก็จะสามารถใช้วิธีนี้ได้ เพื่อจะเอาไปยิง ad ต่อได้นะครับหรือว่าจะ retargeting นะถ้าเกิดในฝั่งของยิง ad ก็คือเราสามารถยิง ad ติดตามให้เขาให้คนกลุ่มนี้เห็นเราบ่อยๆนะครับเห็น product ใหม่ของเราเห็นโปรโมชั่นใหม่ของเราให้ลูกค้าเดิมซื้อซ้ำก็ได้นะนี่คือวิธีแรกในการเก็บข้อมูลวิธีแรกนะครับวิธีสองครับเวลาลูกค้าสั่งซื้อเราแล้วเนี่ยนะครับถ้าเอาแบบบ้านๆที่สุดเลย คือเก็บใน Excel นะครับเราอาจจะ มีออเดอร์มาใช่ไหมลูกค้าสั่งซื้อผ่าน inbox ใช่ไหมให้เอ่อให้ที่อยู่ให้เอ่อเลขนะครับให้โอนเงินอะไรจำนวนเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็มานั่งพิมพ์ใน Excel บันทึกไว้เป็นรายคนรายคนนี่คือวิธีที่บ้านๆที่สุดแล้วนะแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เอ่อเราไม่ได้ใช้เครื่องทุ่นแรงอื่นนะครับเราก็ใช้พิมพ์นั่งกรอกนั่นแหละ Excel บ้านๆแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเอ่อข้อมูล Excel เนี่ยไปใช้ต่อได้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ฟอร์มออนไลน์นะครับเป็นฟอร์มออนไลน์นะครับอาจจะมีหลายเจ้านะครับที่สามารถทำได้อาจจะเป็นฟอร์มสำเร็จรูปก็ได้ของเจ้าที่แบบต้องไปสมัครเงินอ่าสมัครเสียเงินซื้อแพ็กเกจนะครับแต่ก็จะมีฟีเจอร์หลากหลายให้อำนวยความสะดวกให้เราเลือกใช้หรือว่าจะเอาแบบที่ง่ายที่สุดเลยคือ Google Form นะครับเราสร้างฟอร์มใน Google ขึ้นมาแล้วก็อาจจะมีแจ้งนะครับมีช่องแจ้งแจ้งโอนชำระใช่ไหมส่งสลิปแจ้งชื่อที่อยู่แจ้งวันโอนอะไรก็ว่าก็แล้วแต่นะพอเวลาลูกค้าโอนเงินเงินเรียบร้อยนะก็ให้เขาไปกรอกข้อมูลให้หน่อยแบบนี้ก็เก็บข้อมูลได้เหมือนกันแล้วข้อมูลพวกนี้เราเอามาทำอะไรต่อล่ะคำถามคือเราจะเก็บข้อมูลเพื่ออะไรถูกไหมถ้าเราไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์อ่าเพราะฉะนั้นนับ ไอ้สามนี่คือช่องทางการเก็บข้อมูลสามช่องทางหนึ่งคือ Facebook Pixel ก็ได้หรือว่า Excel หรือว่าฟอร์มออนไลน์ก็ได้เมื่อเรามีข้อมูลพวกนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาเข้าโปรแกรมโปรแกรมเอามาทำสิ่งที่เรียกว่า Analytics นะครับอ่า Analytics นะครับก็คือวิเคราะห์นั่นเองวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics อ่าเพิ่มเข้าไป Data Analytics คือเพิ่มคือเริ่มเอาข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วว่าเฮ้ยคนที่มาเป็นลูกค้าเราเนี่ยนะคนที่มาจ่ายตังค์ซื้อของเราเนี่ยสมมติว่าของของเราเนี่ยชิ้นหนึ่งอ่า หนึ่งพัน บาทเงี้ยนะครับชิ้นละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเอ๊ะคนกลุ่มไหนซื้อเยอะที่สุดเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนะครับอยู่จังหวัดไหนบ้างอ่าหรือว่าอะไรครับมีมีความชอบยังไงมีรสนิยมยังไงมีพฤติกรรมยังไงเขาถึงได้มายอมจ่ายเงินเรา หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับนี่คือการเอาข้อมูลเนี่ยมานั่งวิเคราะห์แล้วแล้วเวลาที่เราจะมานั่งวิเคราะห์เนี่ยเราสามารถที่จะทำสิ่งที่เรียกว่า Visualize ได้นะครับอ่าก่อนที่จะเอามาข้ามขั้นตอนนิดนึงก่อนที่จะมาถึงขั้นตอน Analytics เนี่ยนะครับเราจะต้องเอาข้อมูลเนี่ยนี่ผมย้ายลงมานะมา Visualize ก่อนอ่านะครับก็คือจะเป็นแบบนี้ Visualize S U A L I Z E นะครับหลังจากที่เราเนี่ยเก็บข้อมูลมาแล้วใช่ไหมเราก็จะเอาข้อมูลมา Visualize Visualize แปลว่าอะไร Visualize ก็คือทำให้เห็นภาพพูดง่ายคือเอามาทำเป็นอินโฟกราฟิกหรือว่าทำเป็นกราฟนะครับอาจจะพลอตเป็นกราฟแท่งกราฟวงกลมอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อให้เราเนี่ยเพื่อให้ข้อมูลไอ้พวกนี้ไอ้ข้อมูลพวกนี้จะเป็นข้อมูลพูดง่ายเป็นข้อมูลดิบอ่าเป็นข้อมูลรายบุคคลนะครับเราจะเอาพวกนี้ข้อมูลเนี่ยมารวมๆกันรวมๆกันให้เป็นก้อนเดียวแล้วก็ดูภาพรวมทั้งหมดนะภาพรวมเนี่ยมันก็จะเป็นกราฟถูกไหมอ่ากราฟนี่ก็อาจจะอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะผู้หญิงสัดส่วนเท่าไหร่ผู้ชายเท่าไหร่นะอาจจะเป็นช่วงอายุนะก็เห็นเป็นบาร์กราฟช่วงอายุเท่าไหร่นะเป็นช่วงๆไปช่วงไหนคนซื้อเยอะที่สุดนะมันก็จะเป็นช่วงอายุนี่คือการ visualize พอ visualize เสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาขั้นตอน analytics นะก็คือเอาไอ้ visualize เนี่ยมา หา Insight นะหาว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยนะเราน่าจะทำการตลาดไปยังกลุ่มคนกลุ่มไหนมากที่สุดนะ แล้วคนกลุ่มเนี้ยเขาน่าจะมีความชอบอะไรนะ นี่คือการเริ่มวิเคราะห์ต่อแล้ว แล้วควรจะเอา product อะไรไปขายสินค้าไปขายให้เขาต่อดีนะนะก็จะเป็นเรื่องของการ Analytics นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือได้ว่าเป็นกระบวนการเป็น process ที่สำคัญมากนะลองคิดดูว่าถ้าเรามีลูกค้าแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้มาทำกระบวนการเก็บข้อมูลพวกนี้นะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าโอ้คนที่เคยมาเป็นลูกค้าของเราแล้วเนี่ยนะสมมติว่าลูกค้ามีลูกค้านะมาเข้ามาสั่งซื้อบริการเนี่ยห้าร้อยคนเนี่ยห้าร้อยคนเนี่ยเราจะรู้ได้ไหมว่าเขาเป็นคนแบบไหนไม่ได้ถูกไหมเราเราแทบจะไม่รู้เลยถ้าเราไม่ได้เก็บข้อมูลนะแต่โชคดีที่มันมีระบบออนไลน์นะในการเก็บข้อมูลตรงนี้ให้เราก็สามารถจะสร้างระบบของเราได้นะก็อ่าอย่างสามวิธีง่ายๆเลยคืออ่าทำเป็นหน้า thank you page นะให้ให้ห้าร้อยคนเนี่ยกดเข้าไปหน่อยหรือว่าเรามานั่งกรอกข้อมูลเองมานั่งกรอกฟอร์มเองว่าห้าร้อยคนเนี่ยเป็น อยู่จังหวัดไหนชื่ออะไรเบอร์โทรอะไรเคยซื้อสินค้าอะไรไปเท่าไหร่นี่คือแบบ manual สุดๆนะหรือจะเอาแบบให้มันเป็นระบบอัตโนมัติมากหน่อยก็ทำเป็นฟอร์มออนไลน์เนี่ยให้เขากรอกให้ให้ห้าร้อยคนเนี่ยช่วยกรอกให้หน่อยนะซึ่งถ้ามันเป็น Google Form เนี่ยมันก็จะสรุป summary ออกมาให้เป็นกราฟให้อยู่แล้วนะมันจะทำ visualize ให้ได้ให้เราได้เลยโดยอัตโนมัติถ้าเป็นถ้าเราใช้ Google Form นะตัวนี้อ่าพอเราได้ visualize ออกมาแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็มานั่งวิเคราะห์แล้วเป็นหน้าที่ของเจ้าของกิจการเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจแล้วต้องมานั่งดูกราฟแล้วเฮ้ยเอ๊ะคนกลุ่มไหนเนี่ยนะครับมีเอ่อที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยเขามีลักษณะกลุ่มไหนเพศอะไรอายุเท่าไหร่เนี่ยก็มาทำสิ่งที่ว่า Analytics ต่อนะครับนี่คือกระบวนการตรงนี้ใช้ประโยชน์ได้มากทั้งในการขายสินค้าแล้วก็หาตัวแทนนะครับเราก็จะได้รู้ว่าสินค้าตัวไหนขายดีสินค้าตัวไหนเป็นที่นิยมของคนกลุ่มไหนนะครับหรือว่าคนที่จะมาสมัครเป็นตัวแทนกับเราเนี่ยเราก็จะจะได้รู้ว่าคนช่วงอายุเท่านี้นะอาจจะเป็นผู้อ่าเราอาจจะเริ่มโฟกัสได้แล้วว่าอ๋อคนที่มาสมัครตัวแทนกับเราเยอะๆห้าร้อยคนเนี่ยส่วนมากเนี่ยเป็นผู้หญิง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับแล้วก็เป็นช่วงอายุเอ่อยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่แล้วนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออแล้วข้อมูลเนี่ยพอเราได้รู้ข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมเวลาเรายิง ad เนี่ยเราก็จะได้โฟกัสไปเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นผู้หญิงกลุ่มคนที่เป็นช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ นะเป็นการประหยัดค่า ad ขึ้นมาอีกใช่ไหมนี่คือการเอามา Analytics แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์จากข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเทคนิคนะครับที่จะเอามาแชร์ในวันนี้นะทุกท่านก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับในสินค้าหรือว่าบริการหรือว่าการหาตัวแทนของทุกท่านได้นะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วรอติดตามคลิปใหม่ๆนะครับคลิปดีๆความรู้ดีๆแบบนี้ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับครูโทนี่สวัสดีครับ